นี่ครับเริ่มต้นมากอะ พอดอกไม้แล้วครับแดงแป๊ดเลยนะครับโอ้โหงามเลยครับสุดยอดเลยครับ นี่ครับแดงแบบสดเลยนะครับ โอ้ ไทยบ้านเขาขายได้หลายพันอยู่ครับนี่ <laughs> เพราะบ้านเขาประเทศไทยเขากำลังฮิตเอ่อ ดอกไม้ด่างดอกไม้ไอ้ แปลกๆอยู่นะครับแต่ว่าอยู่นี่โอ้นี่ครับต้นนี้ผมก็ว่าได้ได้หลายบาทอยู่นะครับได้ขายครับ เดี๋ยวให้ไปเบิ้งอีกนะครับว่ามี อย่างให้เบิ้งครับความสวยงามของเขาเป็นไงครับ นี่ครับเข้ามาเขาเขาก็ได้มีห้องน้ำให้นะครับห้องน้ำฟรีนะครับเข้าห้องน้ำฟรี อ่า นี่ครับ ดอกไม้ก็กำลังเริ่มเปลี่ยนสีนะครับ นี่อันนี้ก็ประดับด้วย ดอกไม้สวยงามครับโอ้แม่ผึ่งเต็มเลยครับ นี่ครับ แม่ผึ่งเต็มเลย โอ้ นี่ครับ สวยงามครับ บรรยากาศสวยงามขนาดเลยครับอันนี้ดอกไม้ยังยังบ่แดงจัดนะครับเดี๋ยวอีก อีกประมาณ ของไอ เดือนในพฤศจิกานะครับนี่ต้นเดือนพฤศจิกานี่เริ่มแดงแป๊ดเลยล่ะครับนี่แล้วอากาศก็จะเริ่มเย็นก็นี่นะครับ นี่ครับคนเกาหลีเขาก็จะมาออกกำลังกายนะครับนี่ นี่ยามเช้าเขาก็ มาเดินเล่นนะครับมาย่างเล่นนี่ครับอันนี้เป็นร่องจักรยานนะครับนี่ นี่ครับ จักรยานกับขี่แต่จักรยานนะครับ เขาก็มีแบ่งโซนแบ่งหยังไว้ให้นะครับ ผมก็ขี่จักรยานมากันครับนี่ <laughs> จักรยานคู่ใจคือเราครับ นี่ครับ เขาก็จะประดับประดาด้วย ดอกไม้ต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมจะพาขอไปเบื้องข้างในอีกนะครับว่ามีอย่างอีกนะครับเดี๋ยว เอาไปเบื้องพร้อมกันเลยนะครับ เดี๋ยวให้ขี่จักรยานไปคือเอาครับ นี่ครับ อันนี้มีลูกศรบอกนะครับขี่จักรยานนะครับนี่ นี่ครับความสวยงามของเขาครับโอ้โหนี่ครับ มีทั้งสีเหลืองมีทั้งสีแดงมีทั้งสีเขียวครับปะปนกันไป ความสวยงามครับ โอ้นี่ครับนี่อันนี้ยังสวยงามครับนี่ นี่ครับโอ้โหครับ นี่ครับพี่น้องครับแดงแป๊ดเลยครับ นี่ครับเอาเอาแดงมาไว้กลางเอาเหลืองไว้อ้อมมันก็สุดยอดแล้วครับ ของความสวยงามครับ ความสวยงามของเขานะครับ เดี๋ยวเขาขี่ ไปอีกนะครับ นี่ครับ คนเกาหลีเขาก็ขี่จักรยานครับคนขี่ก็ขี่ครับ คนไหนย่างก็ย่างครับ โอ้ครับเขามีสระน้ำพร้อมครับอืม เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งครับ มันโอ้มันกว้างโพดครับนี่เนี่ยที่ประมาณสามสิบกว่าไร่พู้นแหละครับนี่ <laughs> ถ้าจะย่างไอ้ ชมนี่คือจะบ่บ่ไหวครับต้องขี่จักรยานชมอย่างเดียวครับ อ่าเดี๋ยวผมพาพี่น้องไปเบิ่งน้ำพุ <laughs> น้ำพุกลางหนองเลยนะครับ โอ้ นี่ครับ ที่ตึกที่เหลียวเห็นนั่น อันนี้ตึกคิงเทคนะครับ ที่เราผ่านมาเมื่อกี้นะครับนี่ เมือง คิงเทคนะครับคือคือยังเมือง เมืองทองธานีบ้านเฮาล่ะครับ โอ้นี่เขาก็เฮ็ดดีครับนี่นี่เฮ็ดเป็นร่อง นี่ครับเขาก็มีน้ำพุกลางน้ำนะครับ ถ้าตอนกลางคืนเนี่ยอาจ อาจจะมีไฟนะครับคิดว่ามีไฟครับ โอ้แต่ว่าน้ำใสปิ้งครับน้ำ โอ้โห น้ำใสปิ้งครับครับเหลียวเห็นฮอดข้างล่างเลยครับแต่คือบ่เห็นมีป่า <laughs> อ๋อ ครับน้ำพุกลางน้ำครับ ญี่ปุ่นก็มีอันนึงครับ นี่ครับบรรยากาศ อันนี้อยู่ลาเฟต้านะครับ สวนสุขภาพลาเฟต้านะครับ เดี๋ยวผมจะพาขี่จักรยานไปเบื้องผู้นี้นะครับว่า ความสวยงามของเขาจะมีหลากหลายขนาดใดนะครับเดี๋ยวเข้าไป พร้อมกันเลยครับเดี๋ยว เอาจักรยานกันครับ <laughs> จักรยานคู่ใจ อันนี้ก็ประมาณสิบ สิบโมงแล้วครับสิบโมงเช้าแล้วครับคนไม่ค่อยหลายแล้วครับ แต่ว่าตอนแลงนะครับประมาณห้าโมงหกโมงคนหลายครับนี่ คนเกาหลีเขาจะเขาเป็น ประเทศที่มักออกกำลังกายนะครับเขามาเดินเล่นย่างเล่นนิดๆน้อยๆเขาก็ถือว่าออกกำลังกายแล้วนะครับ โอ้นี่ครับอีกอันนึงครับ น้ำพุกลางน้ำ น้ำพุมีสองอันนะครับนี่มีอันอันนี้อันที่สองครับอันแรกที่ ผมพาเบิ้งผ่านมาแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ชี้ไปเบิ้งเรื่อยๆครับว่ามันมีอย่างอีกบ่ นี่ครับ เขาห้ามจักรยานลงไปแล้วนะครับ เขาต้อง เดี๋ยว ผมมีจอดจักรยานไว้นี่แหละครับ เขาห้ามแล้วครับ นี่ครับ ดอกไม้ก็กำลังเริ่มเปลี่ยนสี อันนี้ถือว่ายังบ่จัดนะครับ นี่ครับสวนสุขภาพ เกาหลีครับ สุดยอดของเขาเกาหลีครับ เดี๋ยวให้กลับขึ้นไปหม่องเก่านะครับ เพราะว่าไปข้างด้านหลังอะ ไปบ่สุดครับมันไปยาวอยู่ไกลอยู่ครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะพาพี่น้องมาเบิ่ง ชมบรรยากาศรอแถวนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเราจะกลับไปหม่องเก่านะครับ ไปเบิ่งดอกไม้งามคือเก่านะครับ นี่ครับ อันนี้เราก็ไปมาถึงจุดเก่าแล้วนะครับ นี่ครับอย่าว่าแต่คนไอ้ ไทยเรามาเที่ยวเลยครับ ขนาดคนเกาหลี ดอกไม้เปลี่ยนสีมีปีหนึ่งเขาก็ยัง ชื่นชมเลยครับดูครับ เขาพากันถ่ายรูปเต็มอยู่เลยครับเนี่ย นี่ครับ เก็บความสวยงามฝากพี่น้องทุกคนนะครับ หน่อยคนนะครับ ที่ได้สัมผัสกับดอกไม้เปลี่ยนสี อ่า นี่ครับ คนเกาหลียังถ่ายรูปกันเลยนะครับ นี่ความสวยงามของเขานะครับ นี่กับบรรยากาศ โอ้แดงสวยงามดีนะครับ นี่ครับ ผู้ใดอยากมาเที่ยวก็มาเลยนะครับ มานี่อยู่ลาเฟตตานะครับ สวนสุขภาพลาเฟตตานะครับ โอเคนะครับคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ เอา คลิปต่อไป จะเด็ดกว่านี้นะครับ เพราะว่าอันนี้มันยังบ่แดงจัดนะครับ เดี๋ยวรอติดตามคลิปต่อไปนะครับ อ่าทั้งใดก็ฝากกด ไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามให้ผมด้วยครับแม็กเองจ้า Channel นะครับ สวัสดีครับ